เสร็จยัง
อะไรก็ อะไรก็
เสร็จยังจ้าได้อาบน้ำไปสวดมนต์กัน
ไม่
อืม การสวดมนต์ไม่ได้ทำให้รวยแต่ทำให้เรามีสติใจเย็น แล้วก็คิดสิ่งใด เราก็สามารถใช้จิตเรา ได้สำเร็จ เร็วๆ กินอิ่มยังล่ะอิ่มยังคะ
ยังเลย
แล้วไปสวดมนต์กัน
แค่
โอเคไหม
ไม่
วันนี้ไม่สวดเหรอ เอาลองท่องให้แม่ฟังดิ
เอบี
โอ้ยสวดมนต์ไม่ใช่บทนี้
มีอะไรเชียร์มีอะไรเชียร์
<laughs> เก่งมากลูก เก่งเก่งเก่ง นี่แหละทำให้เรามีสติรู้ไหม
นี่ค่ะ
เราต้องสนุกเบิกบาน
ค่ะ
เข้าใจไหมลูก
อะไรค่ะ
เออดีมากขอบคุณนะ
อ่ะ
รักมากเลย